เลยอะก้มมองเลยเชียว
เพราะว่า อะไรก็แล้วแต่ หยุดอยู่ที่พวกเราเถอะนะคะ
นัททิวร้องได้หรือเปล่าถามหรือยัง
ลองได้อยู่แล้ว อ่ะ เออ
ได้ลิปซิงค์กันละงานเนี่ย
เพลงสุดท้ายแล้วนะ เอาเต็มที่นะ ฉันนั้นยิ้มพลางพาง จริงเหรอ สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา แล้วก็ไม่บอกแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงหรือความฝัน กินผู้ชายไง ได้อยู่กันตรงตา ว่า อยากจะหยุดเวลานี้ เออร้องได้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา จะทำให้คนที่เหนื่อยล้า มันกล้าจะเปิดหัวใจ ว่า หยุดอยู่กับเธอคนเดียว ฉันได้เธอได้เธอ ทันที ทันที เธอคือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงหรือความฝัน อยากจะหยุดเวลานี้ เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า เปิดหัวใจ ว่าทูที่หยุดหยุด หยุดกับคน โอ้หยุด ว่า หยุดอยู่กับเธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิตหยุดกับ แม้ว่าเธอจะดี หยุดหยุดหยุด หัวใจ ที่อยู่ คนเดียวเอ้าชาดิดาดิ ชาดิดาดา ชาดิดาดา ปาดิปา ชาดิดาดา ชาดิดา ชาดิดาดา ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณแฟนคลับนัททิวแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านด้วยนะคะแล้ววันสงกรานต์นี้ก็เที่ยวกันให้สนุกดูแลตัวเองด้วยดูแลสุขภาพนะคะขอบคุณน้องนัททิวด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามแล้วกรี๊ดพวกเราดังๆอีกทีก่อนที่จะกลับบ้านนะคะหนึ่งสอง แต่ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณเงียบแบบเงียบๆก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะ
ครับผมก็ถ้าเกิดคนที่กำลังจะไปเที่ยวสงกรานต์นะครับผมก็เที่ยวอย่างระมัดระวังแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็นะฮะอย่าลืมไปเขาเรียกว่าอะไรนะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ด้วยนะครับผม
รดน้ำ ค่ะ
แล้วก็ขอมีความสุขมากๆครับผม
ค่ะสุขภาพแข็งแรงให้เดินทางปลอดภัยนะคะนับหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอนับก่อนส่งท้ายแล้วนะหมดแล้วนะ ไปแล้วนะ ไม่ล้างนะ ไปแล้วนะ เมื่อยแล้วล่ะสิ เอาอีกไหม วันหลังนะ แต่ก่อนที่จะเป็นวันหลังคอนเสิร์ตเดี่ยวนัททิวนะ วันที่ ยี่สิบหกอย่าลืมนะใกล้วันเกิดน้องแล้วด้วยนะ
ใช่แล้ว
อย่าลืมนะโอเคยังคะกลับบ้านนะคะถ้าใครที่จะสะดวกนะคะก็อยากจะรับประทานอาหารต่อนะคะก็เดี๋ยวก็ต้องรอด้านหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะขอจัดโต๊ะนิดนึงนะคะโอเคค่ะแค่นี้ค่ะหนึ่ง
โอเค
สอง รู้ป่ะให้ทำอะไร รู้ใช่ป่ะให้กรี๊ดนะ ให้กรี๊ดนะคือนับหนึ่งสองสามคือกรี๊ดให้พวกเราสำหรับวันนี้นะ
อ่า
กรี๊ดจริงๆนะ นะคะแล้วก็คนที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ
ไม่จบอ่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่น้องนัททิวด้วยนะคะขอขอบคุณมากๆนะคะที่แบบว่าเออแบบเออ
อ่า
โอเคนะคะ
จะจะฟังรู้เรื่องไหมล่ะ
นะคะเจอกันนะคะพร้อมแล้วนะคะพร้อมนะคะ ขอทีได้ป่ะ ไม่ใช่เราอะ ขอ step หนึ่งขอ step เดียวมามายืนตรงนี้ขอ step เดียวมาขึ้นมา
เก็บ
หลีพร้อม
เออ
ช่วยกันตบมือนะช่วยกันตบมือนะ หล พร้อม พร้อมพร้อม อ่ะตบหนึ่งสองสาม
เป็นแต่พร้อมไง
เป็นแต่พร้อม
อารมณ์อารมณ์ เป็นแต่พร้อม
น่ารักมากๆโอเคสวัสดีจริงๆแล้วไปกันดีขอบคุณมากๆนะสำหรับวันนี้นะคะรักทุกคนนะคะรักนะจุ๊บๆนะ
ครับ
หนึ่ง สองสาม
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ